모두 물러나세요.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ แล้วก็มาเจอกับ Showy นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับว่ากำลังปั่น Deadly Chaser อย่างเอาเป็นเอาตายมากตอนนี้ โดยส่วนตัวก็ไม่ใช่คนที่เล่นชุงเก่งเท่าไหร่ครับ ก็จริงๆตัวนี้ปั่นไว้ดันมากแล้วฮะ แต่ว่าแรกเริ่มจะเป็นสาย Iron Paladin แล้วก็ พอมันมีอีเวนต์สายก็ว่าจะรีไปเล่นอีกรอบนั่นแหละ Iron Paladin แต่จริงๆก็แอบชอบ ดี ซี นะ มันเล่นสนุกดีอะ ตัวมันไวครับ แต่ว่ามันค่อนข้างยากพอสมควรเลย ดี ซี เอ่อ จริงๆก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไร แต่ว่ามีน้องๆเขาขอมาจานลงดันเมาส์หน่อยก็ได้จานหาเรื่องคุยไม่ได้ เออ คือเวลาผมลงดัน ถ้าเกิดดันรับหรือจริงจังอะไรพวกนี้ผมค่อนข้างสมาธินะ ก็คือไม่ค่อยอยากพูดอะไรเท่าไหร่ ยิ่งถ้าเกิดเป็นตัวที่ผมเล่นไม่เก่งเนี่ย ผมจะค่อนข้างเกรงมากเลย ดังนั้นสังเกตง่ายครับ ตัวไหนว่าผมเล่นเก่งไม่เก่ง คือถ้าผมเล่นเก่งหรือว่าผมเล่นถนัดเนี้ย ผมจะเมาส์ปลอเลย ลองเป็นแบบตัวที่ผมไม่ชินอย่าง วี ซี นี้หรือแบบอย่างอย่างอีฟเนี้ย ผมเล่นอีฟไม่ค่อยเก่งนะครับ ผมแทบไม่คุยเลยตอนนั้นตอนดันลงดันเนี่ย โอ้ยนี่มันก็ดีจังเว้ย มีหัวล้อเล็กน้อยถึงปานกลางนะเอ่อเอาจริงๆเนี่ยเล่น ดี ซี ผมว่าสำหรับผมนะ ยืนยิงที่พื้นถ้าตีไวไม่ถึง ยี่สิบสอง หรือ ยี่สิบสาม เปอร์ผมว่าช้า ผมว่า dash jump X รัวๆดีกว่า เล็งยากนะครับ แต่ว่า damage มันแรงกว่ามาก เดี๋ยวพ่อใจเย็นอ้าไม่ยิงหนู ไม่ยิงหนูอ้าเอาเอาเดี๋ยวโอ้โหเล่นแรงกันไปแล้ว เนี่ยฮะ มันแรงมากครับ หนึ่งเซตห้าสิบนัดดิ ต้องบอกว่าสิบนัด ขึ้นมาเกือบเกือบสามร้อย combo เปอร์เซ็นต์นะ ถ้ายิงยิง เอ็กซ์ แซด ที่พื้นผมไม่รู้เท่าไหร่ แต่ว่าน่าจะเบากว่านี้เยอะ ส่วน combo Dash แซด เอ็กซ์ ก็ หนุกดีครับ ยิงรัวดี จุดเด่นของ ดี ซี ที่ไม่เหมือนสายยิงทั่วไปคือกระสุนปืนมันชิ่งได้ครับ ผมยิงตัวนี้มันเด้งไปโดนตัวหลังนะ เอาเกิดอาการยืนนิ่งไปหนึ่งวินาทีนะฮะ โอเค อ่ะเหลือมอนหนึ่งตัวใช่ไหมโอเค อ่ะไม่ตายครับ โอ้ยอึดอะไรปานนี้ ไม่ต้องจับ โจมตีผมอยู่ที่หมื่นสองกว่าครับ ก็เลยจะค่อนข้างช้านิดนึงนะ มาอันนี้ ออมนิดนึงแล้วก็เร็วกันครับ ที่หยิบเร็วกันมาเพราะว่าด่านนี้ค่อนข้างทางตรงพอสมควรเลยครับ โดดข้ามแบบดิจิตอล โอ้ยอย่าก่อนหนู อุ๊ยอะไรลอยมา อย่างนี้ต้องอัดหน้า รับเต็มเต็มสิบห้านัดอิ่มไหมครับ อ้อมหลัง โอ้ยเกือบโดนก่อนแล้วฮะ Comet Crusher โอ้ยไปรับไม่ทันครับ มานาเขาต้องว่างไวอ่ะแดดจัมคอมโบนี้โอเคเคลียร์ เดี๋ยวนะครับขอเอาบอลลมใส่กันโอเค เข้าโหมดชุดเกราะตลอดเวลานะครับเล่นชง ผมลืมแล้วสเปค A ตัวนี้ผมเท่าไหร่วะ สิบสามเปอร์ อุ้ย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 ใจเย็น buff Sharpshooter Syndrome ไว้ตลอดครับไม่ buff นี้ combo ยิงเราจะเบาลงไปเยอะเลย โอ้ยใจเย็น อ๋อไอ บอลลมแล้วก็ shooting อัดหน้า ไม่ตายว่ะ เอา อยู่ๆก็ warp งง อุ้ยโดนทุบเกือบตายอยู่ช็อตตะกี้ มีดอกพิวมาด้วยนะฮะ แต่ผมใส่กินยาก๊อตอยู่นะครับบวกเลือดมา โอเค ฉากไหนมันเยอะๆนะครับยิงชิ่งไปเถอะเดี๋ยวมันก็โดนตัวอื่นเอง โอ้โห damage แรงๆตะกี้มาจากเร็วกันอย่างเดียวเลยนะนี่ เร็วกันเป็นท่าที่ยิงทางตรงที่น่าจะแรงที่สุดในเกมนะครับถ้าเงื่อนไขดีๆก็คือยิงมอนยิงซ้อนกันระเบิดเร็วกันมันจะแรงขึ้นกว่าเดิม อ่ารีวิว skill เดี๋ยวผมไปตามอีกทีนะจ๊ะเพราะว่ากะว่าจะเปลี่ยนทานก่อนครับ คือตอนนี้มันจะเปลี่ยนไปเป็น Iron Paladin ไง นี่คือแผนผมนะ โอเคโดดข้าม หมอนงูตัวนี้เรายิงใส่ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันดูดเวท โอเคเอาท่านี้ฆ่ามัน ถ้าฆ่ามันไม่ได้ก็ปล่อยมันมา เนี่ยครับดูดูตัวตัวข้างบนนะ มันดูดเวทไป แล้วเลือดมันก็จะเพิ่มขึ้นครับ ก็เลยต้องยิง skill ใส่นะ ไอตัวนี้ถ้าเกิดมันไม่ยอมลงมาดีๆเราก็ต้อง ปล่อยมัน โอ้โอ้โอ้ อย่าเถอโดดไปตะกี้นะ เรียบร้อยวิธีการลอยครับ ตามยาหน่อย แดช แซด เอ็กซ์ ครับเป็นแท็บ Sharp Shooter Syndrome ปาบอลลมแล้วก็ Shooting Star ฮะ โอ้โอ้โอ้อย่าอยู่ใกล้นะครับ โอ้ยอย่าเข้ามาใกล้ ไอบอลข้างล่างโดนแล้วเจ็บมากนะไม่แนะนำให้เข้าไปใกล้ อ้อมอีกรอบ โอ้โหนี่ไงฮะ ทีหนึ่งครึ่งหลอดถึงบอกไงว่าจะอยู่กับที่ ดีซีบางมากครับอย่าไปคิดว่ามันเป็นชุงแล้วมันจะถึกทุกสาย ยกเว้นสายนี้ไว้ก็ได้ ผมยังไม่กดบานนะครับเพราะว่าห้องหน้าเราจะต้องยืนรอ เก้าสิบ วินาที ถามว่าทำไม ถ้าใครยังไม่รู้นะครับ ไปดูดันรับซีรีส์นะ โฆษณาคลิปกันหน้าด้านๆ โอเค เคลียร์ นั่งรอ เก้าสิบ วินาทีครับ อ่า ระหว่างนี้เราก็มานั่งเมาส์กันดีกว่า ดี ซี ว่าผมเลือกอัพ trait อะไรไปบ้างนะครับ ก่อนที่ผมจะรีสายไปนะ อ่า reload อันนี้ต้องตัวแดงอยู่แล้วครับ พี วี พี ใช้นะ Siege Mode ผมอัพลดน็อกดาวน์เพราะว่าอันนี้มันลด damage ไม่ชอบเท่าไหร่ Lunatic Blow ผมอัพ Heavy เอาไว้หลบหลีกอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ทำ damage ได้ดี อ่า Headshot ไม่ค่อยได้ใช้เลย แต่แต่ใกล้ถึงบอสละโอเค เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเอารายการออกพอดีครับ แต่ว่าผมแนะนำให้ใช้ตัวแดงก็ดีนะ เดี๋ยวค่อยรีทีหลังครับ Dual Buster นี่จะเอา mana gain ก็ได้หรือว่า resource ลดลงก็ได้ครับ ดีทั้งคู่นะ อาเคียวดาม่าใช้ยากแต่ว่า เนื่องจากใช้ยากผมว่าเอา damage แบบหนักๆไปเลยดีกว่า Sharp Shooter Syndrome เป็นท่าที่เรากดบ่อยที่สุดนะครับ ผมเลยเอาเอฟเฟกต์อยู่นานๆ แต่ถ้าเพื่อนชอบ buff buff ก็อัพขยายขนาดก็ได้นะ Deadly Shot โดน nerf ไปก็กากเลยครับ ไม่ได้เอามาลงแล้วอะ ส่วน Trick Shot ลง พี วี พี เป็นหลักก็จะกดตัวแดงไว้กดสวนศัตรูได้ครับ Artillery Strike ก็เป็น Heavy ครับ ทางนี้เดิม damage หนักมาก สามร้อย mana damage ไม่ถึง สี่พัน เปอร์ เค โอ จี มันเอาส้นตีนอะไรคิด <laughs> อยากจะร้องไห้ นี่ขนาดไวกว่าเดิมครึ่งครึ่งหนึ่งเลยนะเนี่ย ไวกว่าเดิมมากครับ Shooting Star แรงมากตอนนี้คือ สิบห้า นัด นัดละ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็อู้เกือบ แปดพัน ครับ กดตอนนี้ สองร้อยสี่สิบ mana ถ้าเกิดใช้ตอน Berserk Mode ก็เหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบ เอง โอเค Comet Catcher ก็มา resource ครับเน้นกดบ่อย เพราะว่าอันนี้จะโดนเพิ่ม cooldown ไปนะ ไม่ค่อยคุ้ม เร็วการของอัพจอกกรอครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะ แค่นี้ครับปะไปได้ยัง มิติของหลับยังอะฮัลโหล หลับยัง หลับไม่หลับไม่รู้ว่าผมไปก่อนนะเป็น โอเคฮะ บุ้ม เกิดเป็นโกโก้ครัน โอเค ท่านพ่อ สวัสดีครับ เราจะเน้นยืนยิงไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าเราไม่สามารถเร่ง damage ได้เท่าไหร่ครับอย่าโดดสิ อย่ารีบนะฮะ เนี่ยครับ ประโยชน์หลักๆของ อุ้ย เฮ้ยเกือบไป เหนื่อยเหรอ เหนื่อยเหรอป้าป๋า ผมยังเครื่องติดอยู่เลยนะ อันนี้ไม่ค่อยน่ากลัวครับ กินแรกได้เลย แต่ผมจะแลกทำไมอะ ออมหลังนิดนึง อ่ะ Singular Style อะ โอเค รอให้เป้าออกมาห่างๆจากป้าป่าเยอะๆครับ โอ้โอ ป้าป่ามันจะกระโดดตามครับ อู้ไม่ดีเท่าไหร่เกือบไป คอมโบอะไรของเราเนี่ย อ้าวว้าว โอ้โอ้โอ้ไม่ดีแล้ว อันนี้คือผมตั้งใจทำให้เสียจังหวะนะ เขาจะไอรอนโฮลิ่งครับ อืมพอดีเลย ไม่ให้ โอ้ย ใจเย็น ป้าป่าใจเย็น ป่าทำอะไรป้าป่า หลบสิ้นทุกกระบวนท่า <laughs> อุ้ยเกือบไปครับ คือ ดี ซี เป็นตัวที่พลิ้วมากนะ เพราะ skill มัน Invisible Flame มันโอเคอะแล้วก็ mana มัน gain ง่ายครับ ถ้ามีของนะ นี่เลยฮะ ปืนบวกสิบเวล เจ็ดสิบครับ แล้วก็ชุด Hidden Flare ก็ตามนี้แหละฮะ ไม่ได้ของดันรับเลยด้วยซ้ำนะครับ โอ้ เจอเกตต่อ โอเคครับ ตัดคลิปแค่นี้นะ ไปละ บ๊ายบาย